สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับ Gtasan Online เซิร์ฟ FreeDay อีกแล้วนะครับก็ อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทำงานขนไข่นั่นเองนะครับก็ให้เปิด จี พี เอส มานะครับผมแล้วก็เลือกไปที่งานถูกกฎหมายนะครับแล้วก็จะมีงานเก็บไข่ไก่มานั่นเองนะครับก็ทั้งหมดมีอยู่ สิบเจ็ด งานเลยนะครับก็งานถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับก็มีงานใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใครที่นะครับเบื่อกับงานเก่าๆหรือเซิร์ฟเดิมๆนะครับที่ทำงานแล้วมันน่าเบื่อนะครับก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟ FreeDay ได้นะครับเป็นงานที่เยอะมากเลยนะครับงานถูกกฎหมาย สิบเจ็ด งานแล้วก็งานผิดกฎหมายอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็โอเคผม mark ไปที่งานเก็บไข่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอขับรถไปที่งานเก็บไข่ไก่ก่อนละกันนะครับ โอเคครับผมทุกท่านนะครับก็มาถึงที่งานเเก็บไข่ไก่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมขอวิ่งเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับผมว่ามันมีไว้ทำอะไร อ๋อโอเคครับผมผมรู้สึกว่าน่าจะให้เราเก็บไข่ไก่แล้วเอามาแพ็คเป็นไข่แพ็คไข่ไก่ตรงนี้นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งมาเก็บไข่ไก่ตรงนี้นะครับโดยการกดตัว N นะครับผมเพื่อทำการก้มเก็บไข่ไก่นั่นเองนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับเป็นงานที่ เอ่อถือว่าเจ๋งเลยนะครับแอดมินเขาเก่งมากนะครับโอเคสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมเซิร์ฟ FreeDay นะครับก็มีอาชีพเก็บไข่ไก่ที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็ต้องเก็บให้ครบสิบห้าฟองก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเร่ง speed นะครับในการเก็บเดี๋ยวครบสิบห้าฟองแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปแพ็คเลยนะครับ โอเคครับผมทุกท่านนะครับผมก็ทำการเก็บไข่ไก่ครบสิบห้าฟองแล้วนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับผมวิ่งเข้าไปข้างในโกดังเลยนะครับแล้วทำการกดตัว N ตรงนี้นะครับพอกดตัว N แล้วนะครับมันก็จะแรปโยแรปโยนะครับเออนะครับก็จะได้เป็นแพ็คไข่ไก่มานะครับจำนวนหนึ่งแพ็คนะครับก็แสดงว่าเอ่อสิบห้าฟองจะได้หนึ่งแพ็คนั่นเองนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับผมทำเรื่อยๆแล้วก็เอ่อเอามาแพ็คเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยเอาไปขายทีเดียวนะครับผมแนะนำให้ค่อยเอาไปขายทีเดียวนะครับส่วนการขายนะครับผมก็ให้ทับ จี พี เอส นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่จุดขายนะครับอาจจะมีจุดขายให้นะครับแล้วก็จะมีอันที่สี่นะครับผมจุดขายไข่นะครับก็ให้เลือกไปนะครับก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นนะครับก็สามารถขับรถเอาไข่ไก่ไปขายได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในเซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเค อี พี หน้านะครับผมสัญญาแน่นอนนะครับว่าจะกลับมาเล่นเซิร์ฟนี้อีกแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบน่าเล่นมากเลยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเซิร์ฟ FreeDay นะครับเป็นเซิร์ฟแนว semi roleplay นั่นเองนะครับก็ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ เป็นเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟน้องใหม่กำลังไฟแรงเลยนะครับ ก็ตอนนี้มีคน on อยู่ที่ ยี่สิบ คนขึ้นไปเลยนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ